กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ MGspace Channel สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำการส่องข้อมูลของตัวละคร Baizhu ซึ่งเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดที่จะเข้ามาใน patch 3.6 เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคงจะรอตัวละครนี้กันอย่างยาวนานแน่ๆ เพราะว่าตัวละคร Baizhu เนี่ยก็ให้เราเห็นตั้งแต่เมืองหลี่เย่ โดยเนื้อหาคลิปในวันนี้อย่าเพิ่งเชื่อถือแบบ 100% นะ ฟังหูไว้หูไว้ก่อน เพราะว่าข้อมูลตรงนี้ยังเป็นข้อมูลในเซิร์ฟ beta เพียงเท่านั้น ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงได้ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาบริการเติมเกม Genshin Impact ปลอดภัยหายห่วง ไม่ต้องเสี่ยงให้ ID Password ในการเติม ขอแนะนำเพจพ่อมด Clever Pay เพียงแค่ใช้ UID ในการเติมเพียงเท่านั้น เพื่อนๆคนไหนสนใจใช้บริการกับเพจพ่อมด สามารถกดลิงก์ใต้ description นี้ได้เลย อย่าลืมนำ Code ส่วนลดสุดพิเศษใต้ description นี้ไปแจ้งแอดมินก่อนเติมด้วยนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้องที่ Clever Pay เท่านั้น สำหรับตัวละคร Baizhu เนี่ยจะเป็นตัวละครธาตุพืชใช้สื่อเวท ในการเติบโตเนี่ยจะเด่นไปทางด้านค่าพลังชีวิต ที่ให้มาสูงสุดเนี่ยถึง 28.8% บวกกับ stat พื้นฐานเนี่ยที่ให้มาสูงถึง 13,348 ก็ทำให้ตัวละคร Baizhu เนี่ยมีค่าพลังชีวิตที่สูงมากๆซึ่งตรงนี้ก็คาดการณ์ได้ว่าตัวละคร Baizhu เนี่ยน่าจะเอาค่าพลังชีวิตเนี่ยไปทำอะไรบางอย่าง ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูสกิลต่างๆของตัวละคร Baizhu กัน ว่าตัวละครนี้จะมีความสามารถอะไรบ้าง เรามาเริ่มต้นกับสกิลธาตุกันก่อนเลย Baizhu เนี่ยจะทำการควบคุมเส้นใยในอากาศ โจมตีใส่ศัตรูใกล้เคียงสร้างความเสียหายธาตุพืช และเมื่อเจ้าตัวเส้นใยเนี่ยโจมตีครบ 3 ครั้ง หรือว่าไม่มีศัตรูในขณะนั้นเนี่ยเจ้าตัวเส้นใยเนี่ยจะลอยกลับมาหาตัวละครในสนาม เพื่อทำการฟื้นฟูค่าพลังชีวิตให้แก่สมาชิกทุกคนในทีม โดยจะคิดจากค่าพลังชีวิตสูงสุดของตัวละคร Baizhu โดยความสามารถตรงนี้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย เพราะว่าตัวละคร Baizhu เนี่ยก็มีค่าพลังชีวิตที่สูงมากๆสำหรับ cooldown ของสกิลธาตุของตัวละคร Baizhu เนี่ยจะเพียงแค่ 10 วินาที ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลย และถัดมากับสกิลท่าไม้ตายของตัวละคร Baizhu Baizhu เนี่ยจะทำการเข้าสู่สถานะที่ชื่อว่า Proud Edict พร้อมสร้างโล่ที่ชื่อว่า Seamless Shield โดยเจ้าตัว Seamless Shield เนี่ยจะถูกสร้างใหม่ทุก 2.5 วินาทีสำหรับความสามารถของเจ้าตัว Seamless Shield เนี่ยจะดูดซับความเสียหาย และฟื้นฟูค่าพลังชีวิตให้แก่ตัวละครในสนาม โดยคิดจากค่าพลังชีวิตสูงสุดของตัวละคร Baizhu และเมื่อหมดระยะเวลาของเจ้าตัว Seamless Shield เนี่ยจะสร้างความเสียหายธาตุพืชแก่ศัตรู โดยเจ้าตัว Seamless Shield เนี่ยจะมีระยะเวลาคงอยู่เนี่ย 2.5 วินาที โดยเจ้าสถานะ Proud Edict เนี่ยจะมีระยะเวลานานถึง 14 วินาที cooldown 20 วินาที และค่าพลังงานในการใช้สกิลท่าไม้ตายเนี่ยจะใช้ถึง 80 หน่วยซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปดูว่าสกิลท่าของตัวละคร Baizhu เนี่ยจะเก็บค่าพลังงานได้ดีมากแค่ไหน และต่อมากับ Passive Skill ของตัวละคร Baizhu กับ Passive Skill ที่ 1 เมื่อเราเนี่ยมีตัวละคร Baizhu อยู่ในทีม การโต้ตอบกับไอเทมสะสมบางอย่างเนี่ยจะทำการฟื้นฟูค่าพลังชีวิต 2.5% ของค่าพลังชีวิตสูงสุดของตัวละคร Baizhu และถัดมากับ Passive Skill Level 2 เมื่อตัวละครในสนามเนี่ยมีค่าพลังชีวิตต่ำกว่า 50% ตัวละคร Baizhu เนี่ยจะได้รับโบนัสการฟื้นฟูค่าพลังชีวิตเนี่ย 20%และหากตัวละครในสนามเนี่ยมีค่าพลังชีวิตมากกว่าหรือว่าเท่ากับ 50% Baizhu เนี่ยจะได้รับโบนัสสร้างความเสียหายธาตุพืชเนี่ย 25%และต่อมากับ Passive Skill สุดท้ายกับ Passive Skill Level 4 เมื่อตัวละครที่ได้รับการฟื้นฟูค่าพลังชีวิตจากสกิลท่าไม้ตายของตัวละคร Baizhu จะได้รับเอฟเฟกต์พิเศษที่ชื่อว่า Year of Verdant Favor ที่จะทำให้ทุก 1,000 ค่าพลังชีวิตของตัวละคร Baizhu เนี่ยเพิ่มโบนัสความเสียหายปฏิกิริยาธาตุโดยถ้าเป็นปฏิกิริยาธาตุอย่าง Burning Bloom Hyper Bloom Burgeon เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 2%และถ้าหากเป็น Agave Spread จะเพิ่มขึ้น 0.8% เป็นระยะเวลานานถึง 8 วินาที ซึ่งการเพิ่มโบนัสความเสียหายปฏิหารตรงนี้จะเพิ่มได้สูงสุดเพียงแค่ 50,000 ค่าพลังชีวิตสูงสุดของตัวละคร Baizhu ซึ่งก็หมายความว่าตัวละคร Baizhu เนี่ยก็จะทำให้ตัวละครที่สามารถทำปฏิหารร่วมกับธาตุพืชได้ทำ damage ได้มากยิ่งขึ้น และต่อมาเรามาดูกลุ่มดาวของตัวละคร Baizhu กัน ที่ผมบอกได้เลยว่าเป็นกลุ่มดาวที่น่าปลดมากๆ เรามาเริ่มต้นกับกลุ่มดาวที่ 1 กันก่อนเลย ที่จะเพิ่มจำนวนการใช้สกิลธาตุเนี่ย1ครั้ง การที่เราเนี่ยใช้ได้ 2 ครั้งเนี่ยก็คือการทำ damage ได้มากขึ้นฟื้นฟูค่าพลังชีวิตได้ไวมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญยังเก็บค่าพลังงานให้กับตัวละคร Baizhu เนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และต่อมากับกลุ่มดาวที่ 2 เมื่อตัวละครที่อยู่ในสนามเนี่ยโจมตีใส่ศัตรู Baizhu เนี่ยจะทำการใช้เจ้าตัวใยพิเศษ โจมตีใส่ศัตรูเนี่ย1ครั้ง สร้างความเสียหายธาตุพืชเนี่ย 300%และฟื้นฟูค่าพลังชีวิตเนี่ย 20%จาก stat ของสกิลธาตุโดยเจ้าเอฟเฟกต์ตรงนี้จะเกิดขึ้นทุก 6 วินาที และในส่วนกลุ่มดาวที่ 3 และกลุ่มดาวที่ 5 เนี่ยจะเป็นการเพิ่มเลเวลสกิลท่าไม้ตาย และสกิลธาตุเนี่ย3เลเวล อัพได้สูงสุดเนี่ย15เลเวล และต่อมากับกลุ่มดาวที่ 4 หลังจากที่ตัวละคร Baizhu เนี่ยใช้สกิลท่าไม้ตาย จะเพิ่มค่าชำนาญธาตุเนี่ย80 หน่วย ให้แก่สมาชิกทุกคนในทีม เป็นระยะเวลานานถึง 15 วินาที และสุดท้ายกับกลุ่มดาวที่ 6 ที่จะเพิ่มความเสียหายให้กับสกิลท่าไม้ตายเนี่ย 6%ของค่าพลังชีวิตสูงสุดของตัวละคร Baizhu และนอกจากนี้เมื่อเจ้าเส้นใยจากสกิลธาตุหรือว่ากลุ่มดาวที่2เนี่ยโจมตีถูกศัตรูจะมีโอกาส 100%เนี่ยสร้างเจ้าตัว Seamless Shield โดยเอฟเฟกต์ตรงนี้จะเกิดขึ้นได้เพียงแค่1ครั้งเพียงเท่านั้น และตอนนี้เราก็รู้ความสามารถสกิลต่างๆของตัวละคร Baizhu เป็นที่เรียบร้อยแล้วตัวละครนี้น่าสนใจมากๆ ดูแล้วน่าจะเป็นตัวละครสาย support ที่สามารถดูดซับความเสียหายจากศัตรูก็ได้ฟื้นฟูค่าพลังชีวิตก็ดี และที่น่าสนใจมากๆก็คือตัวละคร Baizhu เนี่ยสามารถ buff ในเรื่องของการทำปฏิหารเกี่ยวกับธาตุพืชได้ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้การทำปฏิหารเกี่ยวกับธาตุพืชเนี่ยสามารถทำ damage ได้มากยิ่งขึ้น เป็นตัวละครในฝันที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคงจะอยากได้มากๆ และที่สำคัญกลุ่มดาวเนี่ยยังน่าปลดโอ้โห บอกได้เลยว่าเสีย Primogem กันเยอะอย่างแน่นอน และถ้าหากในอนาคตเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนข้อมูลอะไรต่างๆของตัวละคร Baizhu เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาอัปเดตให้เพื่อนเนี่ยได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าเอาชัดๆเนี่ยก็คงจะเป็นคลิป preview ของตัวละคร Baizhu เพราะทาง Official เนี่ยน่าจะมีการประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปอะไรแบบนี้รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ MGspace ด้วย อย่างน้อยช่วยกดสักนิดเป็นกำลังใจกันสักหน่อย เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้า See you again. บ๊ายบาย